สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนาย Tomjoke เรากลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้โจ๊กมีวิธีการทำยำหมูยอง่ายๆมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มทำกันเลย อันดับแรกนะครับ หมูยอเนี่ยโจ๊กใช้เป็นหมูยอแบบนี้นะครับ จะเป็นเหมือนสูตรคล้ายๆอุบลอะไรอย่างนี้ที่เขาจะใส่พริกไทยเยอะๆนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบใครจะใช้ไก่ยอหมูยอก็ได้นะครับ รสชาติอ่าอ้างอิงไปตามหมูยอนะครับ แล้วก็น้ำยำเนี่ยรสชาติเป็น standard อยู่แล้วนะครับ มะเขือเทศครับ หอมแขก น้ำตาลทรายนะครับ พริกจินดาโขกใครจะปั่นก็ได้นะครับ ขึ้นฉ่ายครับ น้ำปลา น้ำกระเทียมดองครับ น้ำมะนาว ผงชูรสตามชอบเลยนะครับ อันนี้นัวๆครับ แล้วก็ถั่วคั่วหรือถั่วทอดก็ได้ หรือว่าจะเป็นปลากรอบอะไรก็ได้ที่จะเอามาแกล้มนะครับ ใครชอบแบบไหนใส่แบบนั้นได้เลยครับผม เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยโจ๊กจะลวกหมูยอสักเล็กน้อยก่อนนะครับ ใครไม่ลวกก็แล้วแต่นะครับ แต่โจ๊กจะลวกสักนิดนึงก่อนนะครับ ก็น้ำเดือดๆนะครับ ลวกไม่ต้องนานนะครับ ลวกแค่พออุ่นๆ ถือว่าเป็นการฆ่าเชื้อไปในตัวด้วยนะครับ แต่ถ้าใครแบบว่าชอบทานหมูยอที่แบบจริงๆหมูยอมันสุกมาแล้ว แต่บางทีเราก็ไม่มั่นใจในกระบวนการแพ็คอะไรแบบนี้นะครับ หลายๆอย่างก็เลย กว่าจะมาถึงเราอ่ะก็เลยลวกน้ำเดือดๆสักนิดนึงก่อนครับ นี่นะครับลวกมาสักแป๊บเดียวครับ ไม่ต้องนานนะครับ เอาแค่พอลงไปน้ำเดือดสัก สองสาม นาทีก็พอครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำออกครับ อ่าแล้วเราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ เป็นหมูยอที่พร้อมนำไปยำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มยำกันเลย โอเคครับ เรามาเริ่มยำกัน อันดับแรกก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลย ถ้าใครใช้น้ำตาลเคี่ยวนะครับ ก็ไม่ต้องคนจนละลายนะครับ จะสวกนิดนึง แต่วันนี้เราทำง่ายๆ ก็จะใช้เป็นน้ำตาลทรายไปเลยนะครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำกระเทียมดอง น้ำมะนาวครับ ผงชูรส แล้วก็พริกครับ ใครจะใส่พริกที่หลังก็ได้ แต่โจ๊กจะใส่ลงไปเพื่อให้มันเผ็ดไปในน้ำยำเลยนะครับ คราวนี้เราก็คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะครับ อ่าพอน้ำตาลละลายมาส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็ใส่หมูยอที่เราลวกเอาไว้ลงไปได้เลยครับ นี่นะครับ คลุกเคล้าให้โดนกับน้ำยำสักนิดนึงครับ ใครชอบสูตรน้ำปลาร้าก็สามารถใส่น้ำปลาร้าไปได้นะครับ วันนี้ไม่ได้ใส่น้ำปลาร้านะครับสำหรับโจ๊กนะครับ ตามด้วยมะเขือเทศครับ หอมแขกครับผม แล้วก็ขึ้นฉ่าย คลุกเคล้าจนทั่วนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับสำหรับเมนู ยำหมูยอเวลาจะทานโจ๊กก็จะโรยด้วยถั่ว ไม่ว่าจะเป็นถั่วทอดถั่วคั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลากรอบอะไรก็ได้ครับที่เพื่อนๆชอบเป็นผักแกล้มนะครับเพราะว่าน้ำยำเราจะรสจัดใช่ไหมครับแล้วมันไม่มีอะไรกรอบเนี่ยถ้าเราใส่กรอบๆลงไปมันจะเพิ่ม texture ของเมนูอาหารครับ นี่นะครับโอเคเดี๋ยวตักใส่จานกันดูครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยก็ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยปรับรสได้ตามชอบเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยครับ ทานกับข้าวก็ได้ทานเล่นก็ได้หรือว่าจะเป็นกับแก้มน้ำลำไยก็เยี่ยมครับเมนูนี้ เสร็จแล้วนะครับก่อนเสิร์ฟก็โรยด้วยถั่วอีกสักนิดนึงครับ เพิ่มความกรุบกรอบของเมนูนะครับก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับยำหมูยอง่ายๆในแบบของนาย Tomjoke นะครับ เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลย อัตราส่วนของจานนี้โจ๊กจะเขียนให้ที่ด้านล่างเลื่อนลงไปดูได้เลยครับจดไปทำได้ใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ อุปกรณ์ต่างๆที่โจ๊กใช้ในคลิปสามารถคลิกดูที่ตะกร้าได้เลยนะครับมันจะมีขึ้นให้เรียบร้อยหรือใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกโจ๊กได้นะครับเดี๋ยวโจ๊กจะเอามาแปะไว้ให้ จะได้ไปเลือกซื้อกันได้ง่ายๆครับวันนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามรับชมอีกครั้งนะครับแล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้าสวัสดีครับ